เดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ
เออ ไปละ
ไป
บ๊ายบายพี่ ไม่มีใครอยู่บ้านแล้ว สบายจังเว้ยเย้
บอสเดี๋ยวพี่จะไปสักอาทิตย์หนึ่งนะ
ไปไหนอ่ะ
พี่จะไปเที่ยวทะเลพักร้อนกับพี่เติ้ลสักหน่อยช่วงนี้ทำงานหนัก
แล้วทำไมไม่เอาบอสไปด้วยอ่ะ
บ้านนั่นแหละ
แล้วบอสจะอยู่กับใครอ่ะ
ไปธุระ
ใช่ไปธุระแป๊บ
เออไม่ เออแล้วบอสจะอยู่กับใครอ่ะบอสทำกับข้าวก็ไม่เป็น
บอส
แล้วใครจะซื้อข้าวให้พี่
ลุกขึ้นมา บอสต้องอยู่ให้ได้รู้ไหมบอสต้องอยู่ให้ได้รู้เปล่าต้องเป็นเด็กดีรู้ไหม
ครับ
อย่าพาผู้หญิงเข้าบ้าน
ใช่แล้วก็อย่าไปขโมยของคนข้างบ้านรู้ไหม
ได้ครับ
อย่าให้เขารู้นะไปเยี่ยวหน้าบ้านเขาอะ
ไปเยี่ยวหน้าบ้านเขาอะ
เขามาฟ้องหลายทีแล้วแอบตอนคืนแอบไปเยี่ยวหน้าบ้านเขาอะ
ใช่แล้วอีก แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถนนไม่ต้องออกไปเล่นติ๊กตง ติ๊กต็อก อ่ะรู้ไหมเดี๋ยวรถชนรู้เปล่า
ครับ
เดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ
เออไปละ
ไปเดี๋ยวมันจะมืดเดี๋ยวถ้าถึงเกาะเสม็ดเดี๋ยวมันจะมืดแล้วจะไม่ได้เสร็จ
แล้วจะไม่ได้เสร็จ
แล้วอยู่บ้านก็อย่าซนมากนะรู้ไหม
อย่าพาสาวเข้าบ้านรู้เปล่าแล้วอย่าไปเยี่ยวหน้าบ้านเขาชอบไปเยี่ยวหน้าบ้านคนอื่นเขา
เออบ๊ายบายพี่ เออ ไม่มีใครอยู่บ้านแล้วเราจะได้ทำอะไรอย่างที่เราอยากทำสักทีเริ่มจากอะไรก่อนดี อยู่บ้านคนเดียวแล้ว ของเล่นนี่นะออกมาเล่นดีกว่า ออกมาเล่นให้หมดเลย อืม นี่เล่นแล้วโว้ยโอ้ ว้าวอ่า สบายจังเว้ยอยู่บ้านคนเดียว อะไรอ่ะเล่นอะไรกันอ่ะไม่เห็นสนุกเลย น่าเบื่อ อุ้ยขนมหกเฮ้ยแต่ไม่ต้องสนใจหรอกว่าไม่มีนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนี่หว่าเออไม่ต้องใส่ใจอร่อย
A few moments later.
โอ้ยหลับไปตอนไหนวะเนี่ยเบื่อเออมีอะไรเล่นบ้างไหมเนี่ย อ๋อเรามีลูกบอลสีอยู่หลังบ้านนี่เดี๋ยวเราไปเล่นกลางแจ้งดีกว่า บอลนี่ออกไปเล่นข้างนอกบ้านหน่อยดีกว่า โอ้อุ้ยร่วงหมดเลย เย้ อุ้ย เหนื่อยแล้วหิวจังเลยไปหาอะไรในตู้เย็นกินดีกว่า มีอะไรกินไหมเนี่ยเฮ้ยมีข้าวที่พี่เติ้ลเก็บไว้ให้นี่นาแต่มันเย็นจังเลยอะเฮ้ยไมโครเวฟแต่ว่าเราก็ไม่เคยใช้ซะด้วยสิอืมไม่เป็นไรหรอกเอาเข้าไปเลย
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก
อ่า